สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะพามาเที่ยวที่แพหนองหวายกันนะคะ ค่ะ ก็ตามที่เห็นเลยนะคะว่าลงมานะคะเขาก็จะมีชูชีพให้เราใส่นะคะ ป้องกันความเขาเรียกความปลอดภัยให้เราอะนะคะ แล้วก็จะมีนะคะ เหมือนว่าเราต้องเหมา แพตัวนี้นะคะ เพื่อออกไป ล่องไปนะคะ ในลำน้ำของตัวนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีนะคะ เดี๋ยว พี่ที่เขาพาเรานะคะนำเรือไปนะคะ ก็คือเขาจะดูแลเรานะคะเนี่ยค่ะ ก็คือเขาจะพาเราล่องไปนะคะ แล้วเราก็จะพาเราไปเราอยากอยู่จุดไหนตรงไหนของตัวแม่น้ำนี่นะคะ ไม่ใช่แม่น้ำสิต้องเป็นตัวคลองเนี่ยนะคะ เราก็จะไปอยู่ได้นะคะ อย่างข้างหน้าฝนเห็นไหมคะ นี่เขาเริ่มกระโดดน้ำกันแล้วนะคะ ซึ่งสนุกมากค่ะ แต่ฝนยังไม่กล้ากระโดดนะคะ เพราะว่ากลัว <laughs> ค่ะ ค่ะสนุกสนานนะคะ ตัวนี้คือคลายร้อนได้ค่ะ ตัวนี้ถ้าจะมาเนาะก็ต้องมีการจองล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวยังไงก็ ลองพิมพ์ search ดูนะคะใน Facebook เนาะน่าจะมีแพหนองหวายอะค่ะ เปิดวันไหนอะไรยังไงทำการจองได้นะคะ ตัวนี้เนาะวันนี้ที่ฝนมานะคะ ก็มาตอนช่วงประมาณบ่าย 3นะคะฝนเช่าแค่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะบ่าย 3 5 โมงเย็น6 โมงเย็นเขาก็จะเริ่มปิดแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะคนเยอะมากบางคนเขาก็ล่องอยู่นะคะ บางคนเขาก็กลับแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้พามาสนุกประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ